นี่น้องภพจะไปทำอะไรครับ
นาวิดปลา
วิดปลาไปเลย
วิดปลา
โอ้แล้วป๊าป๊ากับ คุณตาเขาทำไว้แล้วตอนนี้น้องภพลุยได้เลย ไปแล้ว
เอานะเพื่อนจะซักเอา
ไปเลยถอดรองเท้าได้เลยลูก
ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่
เพื่อนเดี๋ยว
แต่ว่า ค่อยๆเดินนะมันจะมีตอค่อยๆเหยียบ
ปะก็ดีอะ
ค่อย กางเกงจะหลุดตูดว่า <laughs> หรือของเดิน
ไม่ดึงมา
เดี๋ยวป๊าป๊ากางเกงมันสูงๆหน่อยลูกต้องเอาสูง
สูงอะเก่งอะพันขา
แม่ได้มัดยังมงมาให้เขาปะ
ๆไม่ได้มัดแล้วดิ
โอ้เปื้อนไปเลย
พันขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพื่อนจะซักเอา
เปื้อนหมดทุกอย่าง
พั บเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวป๊าป๊าพับให้หน่อยปามือขี้โคลนนั่นแหละนั่นแหละไม่เป็นไร <laughs> เป็นขี้โคลนเลย หรือมันจะมัดยางให้เมื่อกี้รีบ
มาจับได้ปลาไหมเนี่ย
ได้เป็น10ตัวแล้ว
เอาเหรอไหนหนูขอดูปลาหน่อย
ไหนตัวใหญ่เมื่อกี้ ไปเปลี่ยนแบตมา <laughs> ทันไหมทันช็อตไหม
ไปปล่อยดิปล่อยดิปล่อย
นั่นแน่
เดี๋ยวตกอีกหน่อย
ถ้าเกิด
นี่ไงปลา
ไหนปลา
นี่ปลา
แม่วนไปทางนู้นอ่ะ
<laughs> ขี้ปลา ฮะ
ล่ม
ไปยืนตรงนู้นมันมองไม่เห็น
เห็นดิมาน้องพบมา ไปข้ามไป
อ่ะ
เมื่อกี้เหมือนหนูเจอหางปลา
โอเค
ไปทางนี้
นั่นแหละโอ้โหมีเยอะเลยลูกเป็น10ตัวเลยอะ
ระวังค่อยๆเดิน เอาละตรงนั้นแหละย่ำเลย
นั่นแหละมีเยอะมีเยอะ มีเยอะ
ไม่ใช่
เจออะไรเจออะไร
ปลาว้าวเอ้า
<laughs> ถ่ายไอ้คน
ดูไปนู่นแล้ว
เป็นไงลูก
ขอบใจขอบใจ
นี่อยู่ในกระถางนี่เห็นไหม
ไว้ขี้
ม่อนจะลงเหรอ
หอยขี้ โอ้น่ะพี่ม่อนจะลงอีกคน
น้องพบเอาถังมา
ไหนไอ้ตัวใหญ่เมื่อกี้ไปไหนแล้ว
อยู่ตรงนี้แหละยังไม่มีใครจับมัน
ยังใช่ไหมยังใช่ไหมอย่าพึ่งนะ
ยังไม่มีใครยุ่งกับมัน
<laughs> ไปเปลี่ยนแบตมานี่ไปอย่างนี้แล้วแม่เท้าเปล่าแล้วนะ
ล้างเท้า
ล้างตรงก๊อกน้ำเนี่ย้
ไปแล วมาแล้
เดี๋ยวล้างตรงก๊อก
ว
ว้าว
แม่ลงแล้วนะ รู้สึกว่ามันตอดเท้าเลยนะเนี่ยตอนนี้นะ
เดี๋ยวจะเอาปลาช่อนไปให้น้องภพจับ
มันดังเนี่ย
อย่างเนี่ยซับอย่างเนี่ย
วัว
โอ้ได้เยอะนะโอ้โหปลาหมอ มองไม่เห็นน่ะมันมืดมันมืด
ปลาหมอคำราม
โอ้มันมืดหน่อยมันมืดหน่อย
ว้าวหนูจับปลาตัวน้อยได้ไหน
ไหน
ไหนปลาตัวน้อย
มันใช่อุ้ย
เอาปิวล่วง
ไปนู่นแล้ว พี่เห็น
เอา
ปลาซิวหนูระวังนะลูกมันมีพวกตอพวกอะไรอยู่นะ
แล้ว เห็นไหม
ค่อยๆเดินเดิน
แล้ว
ค่อยๆเดิน
เดิน
ตรงนี้หนูก็เลือดตรงเท้าซะด้วย
กันค่อยๆ
ไม่เป็นไรหนูอย่าเดินย่ำเลย ลูดไปนิดนึงค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแบบว่า แตะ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 เอามือเอาเท้าละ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 ไปก่อนเด้อละดูว่ามันมีแบบว่า
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้า
พบจับตัวใหญ่ที่
หนามตำอะไรหรือเปล่าก่อนนะ
ว้าวว้าว
โอ้นู่นนู่นนู่นตัวใหญ่ไปนู่นเลยหนีน้องภพไปนู่นแล้ว
โอ้ย
จับตัวใหญ่ที่
ปลาเต็มเลย
เอาก็ดี
นี่ มาเคบเลย
บักเคบบักเคบ ป๊าป๊าบอกบักเคบ
เฮ้ยน้องภพเร็วตรงเลย เฮ้ยไปนู่นแล้วรอดนี่
อุ้ยเดี๋ยวมีบักเคบบักเคบโหมันบังกันนะดิ มันบังกันเอ้ย เจ้าเฮ้อเฮ้อเฮ้อโอ้โห
เสา
กล้อง
โอ้
ต้น
นู่นเนาะไม่โอ้โหไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
เอาพบไปเร็ว
ไปแล้ว
เร็วน้องภพเร็วมา
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ใส่
เร็วมาแม่มา
โอ้ย
เร็ว
ลำบาก
จับดิให้จับ ให้จับสองมือสองมือ
ไม่เอา
กลัวเอาลงเลยเอาลงเลยไม่เป็นไรเอาลงเลยนี่มาให้กล้องดูก่อน
โอ้ กลัวตา
โอ้ยได้แล้วตัวใหญ่เลย
โอ
ยังไงเรานี่ไงได้แล้วมันเหมือนมัน
้ เอาพบมา
ไซส์เท่าแขนน้องภพเลยนะ เออไปพบจับได้ไหมล่วง
เอ้า
<laughs> ล่วงอีกแล้ว
กระเด็นเข้าปากหนูเลยดิน
ไม่เป็นไร
ก็อย่าพูดเยอะดิ <laughs> ไม่ต้องอ้าปากเยอะ จะเข้าปากเอา
ให้รู้สึกว่าใต้นี้มันมีไม้อะไร ไม้ขี้หมา
โอ้โหนี่เมื่อกี้ขึ้นน่าจะใหญ่อุ้ยนี่ปลาอยู่ตรงเท้าแม่เลยนี่เห็นไหมนี่
ฮะ เออ จับเลย
จับยังไงมือไม่มีแล้วเนี่ยดูดิ
น้องพบไปแล้ว น้องภพจับไป
กล้อง
ตาม
มือนึงล่มมือนึงอะ
เอาเลย หนึ่งสองฮะ
เอ้ ยหายพี่หน่อยมันตายแล้ว
น้องภพบังอยู่ภพบังอยู่มันเป็นมืดป๊ามา มันเป็นแบบแสงมาทางนี้ไงแต่ว่าคนยืนบังแดดอยู่
จะค่อยๆไล่มัน
เนี่ยปลาเล็กปลาน้อยเยอะมากต้องสวิงแล้วล่ะแล้วไม่มีปลาไม่ถือสวิงมั่งอะ
ใช่ มันสวิงมันไม่ได้
ทำไมอะอ๋อมันข้นนะเนาะน้ำมัน
นั่งตกปลา
มันเป็นพวกขี้ทูดด้วย
ข้น เข้าใจ
อุ้ยเอาไปอยากเอาไปทำช็อกโกแลตดูไบจังดินแบบนี้ดีมาก
เนี่ยอยู่บ่องนี้แหละบ่องนี้แหละป๊าเนี่ย บ่องนี้แหละบ่องนี้แหละ
เอ้ยมาจับปลาได้เฮ้ยใส่เลย แต่มาตัวน้อยนี่น่ะ
ไหนได้ไหมได้ตัวใหญ่ไหม เนี่ยมันอยู่บ่องนี้แหละ
ไป
โอ้ตัวเล็กตัวน้อยเยอะมากนะนี่จะมองไม่เห็นเพราะว่ามันบังกันเนี่ย
ทุกคนหนูจับได้
ฮะ
ปลาซิว
เออน้องภพได้ปลาซิว
จ้าหนูจับได้
ปลาซิวเนี่ย
เฮ้ย เอาโยนไปหัดปิ้ว
โอ้ย
มันเฮ้ยจุ่มน้ำนุ่มด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย อุ้ยตรงนี้เต็มเลยไป
เยอะเยอะ จับแล้วใส่กระถางเลยลูก
เฮ้ยพี่จับได้ทุกคน
เฮ้ยนี่
โอ้โหนี่ไงนี่ไงอย่างใหญ่ เอา
อุ้ยสุดยอดไปเลย
เฮ้ยไง
อุ้ย
ตีน
เอา
เท้าขอโทษ
โอ้ยแบบหน่อ
โอ้โหลอง
เฮ้ยเดี๋ยว
กางเกงใหญ่
มันเลื่อนจังเลย
ว้าย
กางเกงมันจมดินไปแล้วเนี่ย
อืม
เฮ้ยได้แล้ว
ไงได้แล้ว
เออ้
เอ ยกระโดด <laughs> ล่วงเลย
จำหอยเท่าได้
หอยอะไรนะ หอยเทา หอยเท่า
ว้ายเจอแล้ว
เออพี่มาเล็กตัวนึงทำไมมันมืดอ่ะ
ฮะ
อย่างว่าแหละมันบังแสงกัน
ฉันไม่กล้าจับปลาเพราะฉันชอบกินปลา
ปลาเล็กปลาน้อยเยอะ
เดี๋ยว
จับปลาตัวใหญ่ไม่
มากอ่ะ
จะค่อยๆไล่มันเนี่ย
เป็น ฉันจับปลาตัวเล็กหน่อเป็น
นี่ไปแล้วเข้าไปในซอกผักบุ้งแล้ว
อืม
ว้าว
อะไรวะ
เออได้แล้ว วนี
ปลาทู
่ พี่ม่อนได้ตัวหนึ่ง ร่วงเงี้ย ปลากระดีลูกเอาแล้ว
เหมือนมีปลาดุกเลย
จับแล้วรีบใส่เลย
ขอจับนั่ง
ไปใส่เลยใส่กระถาง
เฮ้ย น้องคมยาใส่เลย
ใคร
เฮ้ยจริง
ยกกระถางมานี่กันฮะ
จริง จริงปลาดุก
มันออดออดอยู่เนี่ยได้ยินเสียงออดออดเนี้ย
โอ้ย กลัว
กลัวตอดเหรอ
ปลาดุก
ต้องเอาผ้าจับอะ
ถุงมือไหมถุงมือไหมถุงพลาสติกเลยไม่ได้ต้องถุงมือมั้ง
ตาโยนมาให้หน่อยครับสวิงนั่นนะครับ
ลี่เหรอ เออสวิงไงเออสวิงเลยจก
นี่แถวๆนี้
เดี๋ยวเอาเบอร์นี้
ใส่เลย
ปลาเล็กปลาน้อยเยอะมากนะเนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยเห็นหลังไหวๆยังไงน้องภพ
ไป
ทำได้เหรอ
ช่วยจับมาเดี๋ยวมันเก็บกระถางเอง
นะครับตา เฮ้ยอันนี้ใช่เลยมั้งเนี่ย หรือปลาช่อนวะ
ว้าวโบได้แล้ว
แต่เหมือนแบบหลังมันอันนั้น
ปลาช่อน
โอ้ยก็ด
เลยแมม
ปลาช่อนเอาปั๊บไปเลย
ี
แมม
เอา
เดี๋ยวมันมองไม่เห็นมัน
โอ้ไม่ปล่อยปลาไม่ปล่อยปลาตัวน้อยให้จะกิน
โอ้ช่อนช่อน
ช่อนเหรอ
มือวิดเลย
ช่อนแล้วก็มีดุกออดออดด้วย
วิด
ว้า ว้าเฮ้ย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 เฮ้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ย อู้ อู
โอ้ต้องไปส้ระผมแล้วนะ
ตะ
ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพบเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เราจะเอาไปวิทย์สมุดบ้างอะพี่ม่วง
วิทย์ยังไงเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งวิทย์
โอเค
นี่โอ้โห
บู
โหใหญ่
โอ้ได้ตัวใหญ่ตัวเนี้ย
โหอันนี้ใหญ่กว่าตัว
โอ้น่ากินมาก
เฮ้ยน่าจะเท่าๆกันเลยนะ
ไม่อุ้ย
เฮ้ย
เท่า
จริง
พอๆกันนะเนาะเท่าๆกัน
พอๆก็ ถังนี้เลยน้องภพมีปลาอยู่ในนั้นลูก
เอ้า
เออว่ะเฮ้ยไอตัวนี้ใหญ่กว่า
ใหญ่ใหญ่เห็นไหมเรา
โอ้ยสองตัวเลยว้าวแกงได้แล้ว
โอ้
ป้าเอาออกก่อน
โหเป็น มอง
แกง
เดี๋ยวไปวิ่งปลาอะไรสี
ไม่เห็น ปลาเอียง
เห็นปะเดี๋ยว
ส้มๆอ่ะ
อ่ะ
ไม่
เอียงให้หน่อย
นี่
อ้าวป๊า
เห็นปะ
โอ้โห
เห็นปะ
เพื่อนดูปลานี้ดิโอ้
เอียงมาทางนี้ด้วยเอียงทางนู้นเอียงนู้น เออ
อยู่นี่
มีอีกมีอีกมีอีกออดออดอยู่ตรงเนี้ยตาเนี่ย
ปลาดุกปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกอยู่ตรงนี้
ทำไงชี้ให้ตาจับ <laughs> กลัว
เฮ้ยเจอแล้ว นี่
เดี๋ยวนี่ก็ได้ดีอีกเป็นไงน้องภพได้กี่ตัว
ลองตัง
ป๊าป๊าเอาปลาไว้อยู่เลนยังเอาไม่ได้เลยอ่ะ
อะ
ป๊าป๊าเอาปลาไว้อยู่ยังวิทย์ไม่ได้
อ้าว
อ๋อมันยังมีปลาอยู่ในนั้นใช่ไหม
เดี๋ยว
นี่เดี๋ยวป้าต้องใช้สวิงลูก
อุ้ย
โอ้
ปลาดุกปลาดุก
ว้าวว้าวเฮ้ยกระเด็นใส่เลย ดีนะ มันต้องใช้สวิงเหมือนกัน
<laughs> ก็ต้องใช้เหมือนกัน
มาเดี๋ยวป้ายืมก่อนยืมสวิงก่อน
อ้าว ไม่ได้
<laughs> เอาจากมือเลยน้องภพบอกว่าโอ้โดนแย่งสวิงไปจับมือก็ได้
เฮ้ยเมื่อกี้เจอปลาอันยาวๆอ่ะเฮ้ยจับเลยพี่บอม
ไงลูก เจอหอยไหมเจอหอยก็จับได้นะ
เฮ้ย ว้าย
ไหน นาหนาวโอ้ยกระเด็น
เฮ้ยใส่เลย
เจอดุกแล้วเจอดุกแล้ว
ไป
ดุกปลา
นี่แม่เห็นปะไปแล้ว
โอ้
ไปแล้ว
ลงแล้ว
อุ้ยปลาดูกูชอบกินนะบอกให้
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกยาง เฮ้ย
เฮ้ยเขายามันกระเด็นใส่พี่
เอา
ไม่เป็นไรพับเดี๋ยวป้ามือพับไม่เป็นไรเลยเอ้ยงั้นแหละเดี๋ยวอาบน้ำกันหมดเนี่ยแหละ
น่าจะ
แม้แต่ปลาน้อยก็มีค่านะ
มีลูก
หมูตัวเล็กตัวน้อยเยอะมากเนี่ย
นี่แหละเก็บให้หมดเลย
ว้าว
เป็นร้อยเป็นพันแล้วเนี่ยอุ้ยตอดเท้า โอ้เนี่ยปลาซิวปลาสร้อยเป็นร้อยเนี่ย
ใช่
อยู่ตรงขาเนี่ย
อุ้ย
นั่นอีกนักหนาเลยลูกเอ้ย
ไปลูกเขาไปเก็บกัน
พยายามเก็บให้หมด
นะน้องภพเนี่ยไปเอาเออนะอย่างเยอะอย่างเยอะเออ
ว้า
น้องภพเอามือจับเลยพอตักได้แล้วอะ
ปลาซิวเก เฮ้ย
แฮะ
เจอปลาตัวใหญ่ผมใช้แล้วแจ็คแล้ว
โอ้นู่นนู่นนู่นไปนู่นแล้ว โนโนโนมานี่ อือหือ
อืม
ไม่ยอมให้จับเจอปลานี้ด้วย
ไหนลูก
เอ้า
โอ้ปลาซิวปลาสร้อยเยอะมากอะเนี่ย เยอะเป็นพันๆ
ดูได้ปลาด้วย ได้เยอะแล้วครับ
อุ้ยปลาเล็กปลาน้อยแบบกระเสือกกระสนมากันเพียบ
จับปลาช่อนเลยจับปลาช่อนเลยมอนจับตัวใหญ่เลย
หนูได้เยอะมากไปแล้วบ๊ายบายฉันปล่อยเธอก่อนฉันยอมปล่อยก่อน
ตอดเท้าเต็มเลยน้องภพนี่ตรงเท้าแมมโอ้อย่างเยอะดูดิ
ว้าว
โอ้ไปเลยไปเลยจับ
พี่บอล
น้องภพมาทางนี้มาทางนี้อุ้ยนี่โอ้ตอดเท้าเต็มเลยปะ
อืม
เหรอ
อ้าวหัวร่วงหมดแล้วลูก เย้น้องภพเย้ให้เพื่อนดูหน่อยดิ
เฮ้ย หนูจะให้ปลามันลงไปแล้วไปปล่อยไปก่อน
หาอะไรลูกอะไรลง
เอาปลาลง
เยอะเยอะน้องภพเนี่ยตรงนี้ที่น้องภพไปช้อนมันมานะเป็นร้อย
ว้าว
เอามือจับได้เลยอยู่ในสวิงกันอะ อุ้ยมันขี้โคลนใช่ไหม
ใช่ แล้วก็มีปลาผสมไปหน่อย
เลย
โอ้ยทุกคนเบาๆหนูจะจับตรงนู้นเลยแบบน้ำลึกมาก
เนี่ยเยอะมาก
กดลงล่าง
โอ้ย
โอ้ยอีเบาหนูดักมัน
เฮ้ย
ไม่ได้สักตัวเลย
เอาได้เยอะแยะ
เอ้ย
มีเป็นร้อย ดูนี่เสือกมาทางนี้แล้วนี่
น้องพบไปเอาตัวนั้นมาเร็ว
เร็วน้องภ
เร็ว ไป
พมาจับตัวนี้เร็ว
พบไปเอาตัวมัน
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นตัวเปล่าเห็นหลังไหมเอาสวิงเลย เอาหนามาโอ้มาดีแล้วเอาเท้าแมมแล้วเท้าแมมแล้ว
ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปท้าแมม
นี่ข้างหลังนี่ข้างหลังนี่เลย
จับมือเปล่าเลยมือเปล่า
ตรงนี้เลย เดี๋ยว จับเร็วเนี่ยอยู่ตรงข้างหลังแมมเลยเนี่ย เดี๋ยวน้องภพมาให้เพื่อนดูหน่อย
เร็วเร็วเร็วจับเลย
เร็วเร็วป๊าบ
เออ
นั่นแหละเดี๋ยวเว้ย
ว้าว
เออ
ไปไหนไปนู่นเลย
บ๊ายบาย
เอาเอาเอา
bye bye ไหนเรา ไปสัตว์แม็กใส่
ไอ้มอนจับไอ้มอนจับได้เลย
ในที่สุดพี่เค้กจับพี่ม่อนจับได้ เฮ้ยน่าเอาม่อนตัวใหญ่อีกแล้วโอ้โหยังใหญ่ยังใหญ่
ใส่เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหล่นไอ้มอนได้สองตัว
โอ้นู่น
โอ้ยสุดยอดไปเลย
สนุก
สนุกสุดยอดเกิน
จับปลามันสนุกมากเลย
ฉันไม่ห่วงนะกางเกงเปื้อนอะ
น้องภพต้องจับสองมือลูกเพราะว่าถ้าจับมือเดียวมันลื่น
ถ้ามันลื่นครับ
ปลามันดิ้นอ่ะ
พอจับโดนตัวมันปุ๊บมับเลยลูก
ผมไม่เคย
ใช่ ไหนดูน้องภพมองสภาพก่อนยังไงโอ้โห
แงหน้าแงหน้าหน่อยนะครับ
เงยหน้าเลย
เมื่อกี้ปลามันอยู่ใต้ตูดน้องภพเลย
ได้แล้วยังไงลูกเก็บเลยเก็บเอาเก็บใส่กระถางเลยได้ปุ๊บเก็บเลยถือเล่นเดี๋ยวมันจะร่วงไปเลยโยนใส่กระถางเลยปาบ
ว้าวสุดยอดน้องภพ
มีอีกมีอีกมีอีกนี่เป็นร้อยเลย นั่นแหละนั่นแหละโอ้ จับ
หนูดูออกหนูก็เลยคิดว่ามันเป็นปลา
เอามือเลยเอามือละเลยลูกเพราะว่าเราต้องเอามือจับความรู้สึกเฮ้ยไหนตัว
ว้าวว้าว
นั่นแหละมันเยอะเอามือลงปุ๊บจะโดนทุกตัวเลยค่ะดูดิมีไหมไหนปลาบอกมีอีกปลาหนึ่ง
นี่
ไหนตัวไหนมา
อยู่ตรงเนี้ย
ได้ไหม
ปลาดุกนะ
พี่ใจ
เอาไปไหนล่ะสวิงไปไหนนะ
ตัวตอดไง
เฮ้ย
ปลาดุกปลาดุก
นี่เป็นร้อยเลยน้องภพนี่ตรงนี้นี่เห็นไหม
ตรงนี้เยอะครับอันนี้
ยังไงลูกว้าว
ไปดูละ
ยังไงลูกยังไงลูก
หนูกระเด็นไป
วู้